โอ้ยทุกๆคนครับนี่มาเห็นประวัติอีกแล้วนี่ฮู้แล้ว วัดที่ถูกทำลายสมัยสงครามเพิ่นว่าสงครามลาวอเมริกา วัดเก่าตาแหลวแม่นได้เป็นเป้าหมายในการโจมตีทางอากาศด้วย เห็นสาวน่ารักบ่ได้แวะจอดทันที ไปก็เดินทางต่อครับ ไปพุ่นละไอ้ตาแหลวบางเทื่อผมอาจจะเข้าอ่าชนบุรีนะครับน่าจะเลยไปนิดนึงก็ได้บางเทื่อเดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อนครับถ้าติดตามชมกันกับทุกๆคนครับเดินทางกับผมก็ไปมั่วๆแล้วบ่ได้มีแผนมีหยังดอกก็บางเทื่อว่าสิไปนั่นแต่ว่าหาบ่ฮอดก็มีนะครับผมก็สิตัดเป็น อี พี อี พี ตอนๆไปนะครับหม้องใดที่มันน่าสนใจผมก็สิถ่ายทอดให้ทุกๆคนได้เบิ่งครับไปเดินทางกันครับ ทุกๆคนครับ ผมว่าสิไปทางหน้ากับบ่ไปดอก <laughs> ผมเห็นคนย่างมาเดี๋ยวผมสิไปหยอกเพิ่นก่อนแต่เบิ่งเดี๋ยวเพิ่นสิว่าแนวไหนเพิ่นสิฮ้ายเพิ่นสิตกใจอยู่บ่ <laughs> พี่บ้าพี่บอไปเรื่อยของผม <laughs> ก็พอได้มีแนวเว้าแนวเล่นไปนำทางนี่นะครับทุกๆคนครับ เออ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 ขออนุญาตเด้อไปทางไหนนี่
เกี่ยวข้าวหน้าแซง
นาแซงบ่โอ้ยว่าอยู่เห็นผู้สาวไปทางพุ่นแม่นบ่ไปน้ำเดียวนั่นบ่โอ้ยไปหาบเครื่องหาบของครับทุกๆคนไปนาแซง <laughs> บ่แม่นหยังนี่ตั้งใจมาเบิ่งคักๆเลยนี่ <laughs> ว่าเพิ่นไปไสกันวะ <laughs> ผู้ผู้นั้น สามสี่ คนก็ย่างไปแล้วท่านี้ก็ย่างนำก้นห้องกากๆอยู่ว่ะ <laughs> โอ้เพิ่นก็สิมีเตรียมเครื่องเตรียมของเตรียมน้ำไปกินพร้อมเฮ็ดนาแซงเนาะช่วงนี้เนาะเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็เป็นฤดูเก็บเกี่ยวครับทุกๆคนครับไปขอบใจเด้อบัดนี้เด้อไปก่อนละ โอ้เพิ่นไปเกี่ยวข้าวครับทุกคนครับเกี่ยวข้าวฤดูเก็บเกี่ยวนาแซงเพิ่นก็ย่างมาไกลอยู่ครับก็เบิ่งน่าจะประมาณสักสองกิโลจังสิว่า พ่อกันมาเหนียวตายแล้วตายแล้วตัดกันแล้วเฮ้อ
จะไปจะไปน้ำเขาไร
เอาเต็มถังเลย
โอ้ยบอกแป๊บซี่เอ้ยรถสิตาม
อืม
เฮ้ยเฮ้ยยารถต่ำมานะบอกแป๊บซี่อะนะ
เออมันยังบ่เศร้าอยู่มันจะไปกัดกันเสืออยู่ครับทุกคนครับใช้แขกมาพอเจ้าภาพครับมาพอเจ้าถิ่นไหมเรียบร้อยเลยโอ้ตายแล้วน่าสนใจครับทุกคนครับยามมื้อเช้าก็สิเห็นกิจกรรมมากมายครับทุกไอ้ผู้คนก็จะออกไปเอ่อเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานครับทุกคนครับนี่ทุกคนเห็นบ่มาฮอดก็ประทับใจเลยโอ้เป็นรถโดยสารรถเนี่ยเมืองชนบุรีเห็นบ่ครับหัวที่ที่ กับต้นพร้าวสูงๆครับ โอ้แบบสวยงามเลยนี่ ต้นมะขามใหญ่ ต้นมะพร้าวใหญ่เอ้ยต้นมะพร้าวสูง โอ้เห็นบ่ครับ โอ้สวยมากเลยเดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งครับ เพิ่นบอกว่าวัดตาแล้วนี่วัดเก่านี่ก็จะไปทางนี้แหละครับทางที่ผมซูมให้เบิ่งเมื่อกี้นี่แหละครับทุกคนครับ ก็จะเลี้ยวเขานี่แหละวัดเก่า โอ้นี่เด้มีป้ายบอกอยู่ดีเด้ วัด เก่าตาแล้ว วัดเก่าตาแล้ว ศูนย์จุดสอง ประมาณสองร้อยเมตรครับ ศูนย์จุดสอง กิโลเมตรว่าซั่น มาเห็นเฮือนตัวนี้เลยเฮือนใหม่ๆนี่เลยครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยครับ ศูนย์จุดสอง กิโลเมตรครับ เอาลองเข้าไปเบิ่งครับ วัด วัดเก่าตาแหลว หัวก็เป็นหัวรถน้ำเบิดแล้วครับโอ้ต้นมะพร้าวแบบ สวยงามมากเลยครับทุกคนครับ สูงสูงบ่ต่ำกว่าสามสิบสี่สิบปี ทางก็เป็นทางดินอยู่เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ วัดเก่าตาแหลวหุ้ย นี่ ผักได้ดิครับว่ามีคนกินไหมเขาบ่ฮู้กินบ่ อู้แซ่บเลยครับเนี่ยเอาไปดองบางคนเขาเอาไปซุปครับ แถวบ้านผมก็ฮ้องว่าผักกามครับ อึ๊บอ่า เฮ้ย แถวบ้านฮ้องว่าดอกผักกามเนี่ยไปแจ่วกับก้อยกับปอมกับลาบกับปอมนี่แซ่บแซ่บเลยนี่ ผักกามแล้วก็ใบมันใบอ่อนมันก็กินได้ครับ ใบอ่อนก็กินได้ได้นี่ บางบ้านบางหม่องเห็นในโทรทัศน์เขาไปซุปครับบางบ้านเอิ้นผักกุมบ้านผมเอิ้นผักกามครับทุกคนครับ ผักกามว่าซั่น ผักกามว่าซั่นนี่ครับวัดอยู่ไกลนี่ร้อยเมตรนี่ครับเดี๋ยวเขาไปเบิ่งครับ วัดเก่าตาแล้ว มาแต่เช้าเลยเฮา โอ้นี่เป็นทาง โอ้กำแพงเก่าทางระบายน้ำบ่นี่ เป็นทางระบายน้ำออกจากวัดบ่นี่น่าจะแม่นครับทุกคนครับ โอ้วัดเก่าวัดโบราณ กำแพงเก่าแล้วครับ เข้าทางไหนเนาะบ้านนี้ โอ้มีโรงเรียนพร้อมบ่ เอ้าผู้สาวทางเข้าวัดมันทางไหน บ่มันเข้าทางไหนคือบ่เห็นทางเข้าไปอีกบ่โอ้ทางพี่บ่ ใกล้นี่บ่ อ๋อขอบใจขอบใจโรงเรียนอยู่ไกลอยู่บ่นี่ โรงเรียนไหม บ่ไกลปานใด โอ้นี่เพิ่นว่าบ่อนจอดรถเพิ่นว่า เขาจอดนี่ก็ได้ครับ เฮาต้องจอดรถอยู่นี่บ่นี่ ใช่
เด้ฮัน ประตูนะ
โอ้ขี่อ้อมเข้าไปเข้าทางพุ่น
โอ้ยนี่อ้อฟัง
โอ้ยเฮาอ้อมมาทางผิดทางเว้ย อ๋อขอบใจขอบใจ อ๋อเข้าดี เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้าย <laughs> ขี่ ขี่อ้อมวัดเล่นครับทุกคนครับบ่ฮู้ทางเข้า <laughs> หาทางเข้าบ่พ้อ เนาะก็ดีก็ถือว่า โชคดีครับไปขี่อ้อมวัดโอ้นี่ทางเข้ามันอยู่นี่ ขี่รถเข้าได้นี่เด้ เข้ามาแล้วโอ้เก่าแก่แฮงทุกคน อู้สุดยอดเลยครับ จนได้เอาเหล็กเอาหยังค้ำไว้ทุกคนครับ เขามีประวัติทั้งหน้าอยู่เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งแต่ว่าผมสิอ่านบ่ออกดอก <laughs> แต่ผมสิสิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งครับ แล้วก็ต้นมะพร้าวสูงจึงบ่งบอกถึงความเก่าแก่ครับต้นมะพร้าวต้นนี้ผมเบิ่งแล้วน่าจะ บ่ต่ำกว่าหกสิบปีครับ อ่านบ่ออกครับ แม่นลักการเดินทางโดยนำใช้ช้าง เป็นยานพาหนะ และ เป็นสัตว์ที่โด่งดัง ในสมัยนั้น เพื่อได้ประกอบ อย่างลักษณะของช้างใส่ตามโค้ง โครงสร้างโครงสร้าง ของ อ่านบ่ออกครับเพราะฉะนั้น ด้านหน้าทางเข้า พวกเราสามารถเห็น สิ่งประกอบที่ย้าย อย่างดีทับ ต้นช้างบ่ อ่านบ่ออกครับ บอกถึง การต้อนรับนอกจากนั้น ก็ยังมีความหมายใน การดึงดูด นักท่องเที่ยวเข้าไป ในหอแจก แต่ต้องได้ เปิดเก็บซะก่อน ปิดเก็บซะก่อน เพื่อเป็นการแสดงความเคารพ ผมก็บ่ค่อยเข้าใจครับทุกๆคนครับ อ่านไปนำบ่ค่อยเข้าใจไปนำ ก็เพราะว่ามันก็ ก็ขอโทษขออภัยทุกๆคนครับ นี่เพิ่นว่าก็เป็นเฮ็ดเฮ็ดคล้ายๆช้างครับ เฮ็ดคล้ายๆช้างทางหน้านี่ก็จะน่าจะเป็นอ่าเป็น เป็นเขาสิเว้าเนาะเว้าบ่สุภาพนะแต่ความรู้สึกตามเบิ่งภาพตามอ่านเล็กๆน้อยๆเมื่อกี้นี่ก็เป็น เป็นทางหลังของช้างนะเป็นดากของช้างนะครับนี่ทางนี้นี่ อู้บ่งบอกถึงว่า สมัยเก่าสมัยโบราณสมัยดั้งเดิมจริงๆครับนี่น่าจะเป็นโตแรดครับ โตแรดแล้วก็โตถ้าบ่แม่นพญานาคก็จักสิเป็นอิหยังจักอย่างครับที่จับปลาอยู่น่าจะเอาปลาไปกินบ่หรือจั่งใด โอ้สุดยอดเลยครับ เก่าแก่เลยทั้งแต่ว่าเก่าแก่นี่ก็ยังถือว่า อ่ามีมีปูนแล้วครับมีปูนซีเมนต์แล้วหั้นนะ เอ้าแบะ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 ขึ้นไปหยัง กินทั่วทีปเลยแบะนี่ก็ได้ ทางหลังนี่ก็น่าเป็น เป็นโบสถ์บ่โบสถ์เก่าบ่ตัวนี้ ก็มีประวัติคือกันก็มีบอกคือกัน ที่สรงพระบ่ อ๋อสรงน้ำพระนี่ครับ นี่น้ำจะออกมาในนี่ สมพอเด้อครับทุกๆคนครับที่เขามาที่แรกอะนะครับที่มีทางน้ำไหลออกอะนะสงสัยกะสิสรงน้ำอยู่นี่สรงน้ำอยู่นี่แล้วน้ำก็สิไหลออกนอกวัดไปทางพุ่นครับทางที่ผมมาแต่ที่แรกพุ่น โอ้น่ะคือวัดวัดอันนี้น่าจะเป็น ทุกสิ่งทุกอย่างถูกจัดสรรมาเรียบร้อยหมดแล้วครับทุกๆคนครับแต่ว่าอาจจะสูญหายไปตามกาลเวลาครับ อย่างเช่นศาลานี่เห็นบ่ครับก็เริ่มผุเริ่มพังเริ่มแตกเริ่มอันนี้แหละต้องได้ค้ำเอาครับทุกๆคนครับ คนก็สิเทใส่เทใส่ออกมาเทิงรูนี่เลยอาจจะเป็นพิธีกรรมตั้งแต่สมัยเก่าสมัยโบราณดั้งเดิม โอ้ แม่นเลยครับ อืม อันนี้เป็นธาตุบ่ธาตุตัวนี้ เป็นธาตุธาตุธาตุแล้วก็สรงน้ำพระอยู่พู้น เบิ่งมันขึ้นมันขึ้นได้นะครับ มันเป็นสัตว์จำพวกว่าคล้ายๆเลียงผาคล้ายๆหยังไปซั้นนะ คล้ายๆกวางอะนะ ขึ้นเนินก็ยังเบิ่งเด่นด้อยๆๆๆอยู่ โอ้เบิ่งอันนี้ก็น่ารักนะครับเนาะเต้นด้อยๆๆๆแล่น เป็นไดลูก ได้ลูก ไปนี่หมดดื้อแบ้นี่ก็ได้เบิ่ง ดื้อขนาดเอ๊หาแม่พู้เขาไปก็ไกลกันล่ะข้างหน้าพู้นไป ไล่ไปหาแม่มึงดู ไปพู้นไป ไป ไปไปไปพู้น พู้นเห็นบ่มาแล้วพู้น ฮ้องลัดกันล่ะเพิ่น <laughs> พู้นแม่อยู่ทางหน้าพู้น โอ้ยทุกๆคนครับนี่มาเห็นประวัติอีกแล้วนี่ฮู้แล้ววัดที่ถูกทำลายสมัยสงครามเพิ่นว่าสงครามลาวอเมริกา วัดเก่าตาแหลวแม่นได้เป็นเป้าหมายในการโจมตีทางอากาศด้วยยนต์ เอฟ หนึ่งศูนย์ห้า ครับทุกคนครับโอ้นี่แล้วก็มีนี่สัญลักษณ์นี่คือหอแจกสัญลักษณ์นี่คือขุมระเบิดครับอันนี้คือกำแพงอ้อมโอ้นี่นี่นี่ขุมระเบิดนี่แม่นหมดเลยนี่แสดงว่าตัวนี้ก็ยั่งตัวนี้ก็ยั่งตัวนี้ก็มีห้อยนี่นี่ก็ยั่งนี่ก็ยั่งนี่ครับทุกๆคนครับโอ้โอ้นี่คือประวัติครับสมัยสงครามครับสงครามนี่ก็วังบ่ดนนี่นะครับเป็นเป้าหมายที่ถูกทิ่มระเบิดครับสมัยอเมริกาก็ดีครับครั้งหนึ่งก็ได้มาเห็นครับเป็นประวัติศาสตร์แล้วก็เป็นความทรงจำของชีวิตครับแล้วก็จะได้ถ่ายทอดในมุมมองของผมให้ทุกๆคนได้เห็นนำครับก็ก็ขอบคุณทุกๆคนครับขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาเบิ่งครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับบัดทีนี้ผมก็จะเดินทางต่อครับก็ฝากเบิ่งคลิปต่อไปครับหรือว่าคนที่อยากเบิ่งคลิปย้อนหลังก็ก็กลับไปเบิ่งครับทุกๆคนครับก็โอเคครับฝากหน่อยเด้อครับบ่าวนายสาระดีโอครับขอบคุณทุกๆคนครับขอบคุณครับ